ลำดับต่อไปครับคุณผู้ชม ทีมงานนี้เป็นอู่ปานเจริญการช่างครับ รถตีดินครับ ตัวเดินสิบสองครับ โรลเลอร์สิบสองลูกนะครับ สเตอร์หลังยี่สิบเก้าล้อนำข้างหน้านี่น่าจะสิบแปดนะครับ เครื่องยนต์ ไม่พ้น พี สิบเอ็ด ครับ พี สิบเอ็ด Hino ครับ เรียบง่ายครับเรียบง่ายสไตล์ ปานเจริญการช่างครับ เรียบง่ายครับ เลดขาวครับ สามศูนย์สี่ พี สิบเอ็ด ซี ครับ งานวัดคูสลอดครับ ตำบลสามองค์อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ จะแจ้งรายละเอียดทุกคลิปนะครับ ผิดพลาดประการใด ขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนับเขียงนะฮะ ยี่สิบเขียงนะครับยี่สิบเขียงประมาณหกใบนะครับ ยี่สิบเขียงหกใบ ใบเขาใช้ใบตารถไถครับ มอเตอร์มอเตอร์น่าจะเป็นคายาบ้านะครับ ปั๊มยี่สิบสามครับปั๊มใหม่ยี่สิบสาม ส่วนนี้ครับรถเกี่ยวใหม่ครับ สิบสองแมงป่องครับ โรลเลอร์สิบเอ็ดลูกครับ โรลเลอร์ส่วนใหญ่เขาใช้แมงป่องนะฮะคุณผู้ชม เครื่องยนต์ เจ โอ ปั๊มยี่สิบสามนะครับมาตรฐานปานเจริญการช่างครับ กำลัง รอสถานที่ครับ ลงตามคิวครับ จัดคิวกันอยู่ครับ ส่วนนี่เป็นตู้แอร์ครับ ตู้แอร์ปานเจริญนะครับ จะเดิน สิบสอง เหมือนกันครับ ตัวมาตรฐานของเขานะฮะ สิบสอง นอกครับ โรลเลอร์แมงป่องครับ ล้อนำสิบแปด มาเกือบทุกอู่นะฮะ มาร่วมบุญร่วมงานกันครับ ตัวแอร์ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ ของปานเจริญ ดูโครงสร้างของเขาครับ โครงตู้นี้เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ ส่วนตำแหน่งยึด หม้อน้ำนั้นยื่นมาเป็นสแตนเลสนะครับ ปั๊มยี่สิบสามครับ ปั๊มเบอร์ยี่สิบสามไดกินนะฮะ เนี่ยเขาใช้เป็นปั๊มใหม่ครับ ตอนนี้จ่อคิวกันครับกำลังต่อคิวกัน ทางโน้นกำลังจัดกันครับ ยังลงไม่ได้ครับ ให้ชมบนรถไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นไทยเจริญ ปากเข่งครับ รถเกี่ยวข้าวโพดนะฮะ เทรลเลอร์สิบสองล้อเลยฮะ คลิปนี้ จบไว้เท่านี้ครับ ปานเจริญการช่าง งานวัดคูสลอดสนามโรงเรียนวัดคูสลอดครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ